สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่องบอยรถมือสองนะครับวันนี้มีอัปเดตนะครับเป็นรถ อเนกประสงค์นะครับ Crossover Honda HR-V นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวท็อปสุดอ่าขออภัยครับเป็นตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งาน ราคาถือว่าลงจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะเกือบครึ่งนึงเลยนะครับราคาป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านหนึ่งนะล้านต้นๆตอนนี้นะฮะมือสองอยู่ที่เรานะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่แค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ออกรถผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทเท่านั้นนะใครที่อยากได้รถที่อเนกประสงค์นะครับเดินทางไกลเดินทางใกล้นะครับแล้วก็ยกสูงขึ้นมาหน่อยผมว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับกับ Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัวรองท็อปถือว่าออปชั่นเนี่ยให้มาแบบแน่นๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้สีดำคันนี้สวยมากนะครับปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วสวยมากๆเด้งมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน โลคันนี้บอกไว้ก่อนนะประวัติเข้าศูนย์มีนะครับไม่เคยพลาดการเข้าศูนย์สักระยะนะจึงตรงตรงเนี้ยจึงมั่นใจแล้วก็สบายใจได้นะครับว่ารถคันนี้ มีการ service การ maintenance เนี่ยค่อนข้างถึงๆเลยนะครับผมเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับผมประวัติศูนย์มีนะตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนเดี๋ยวส่วนรายละเอียดตัวรถนะเดี๋ยวผมพาไปรับชมพร้อมกันเลย นะครับสำหรับตัวรองท็อปเนี่ยกระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้พร้อมนะสัญลักษณ์ตัว H ใหญ่ๆนะครับของแบรนด์ Honda ไฟหน้าโฉมนี้เนี่ยจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ ถัดมาด้านล่างไฟสปอตไลท์ก็มีมาให้แบบครบถ้วนเลย นะผิวพรรณเหลี่ยมสันด้านหน้าเนี่ย บอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับผมสำหรับ Honda HR-V นะ ซึ่งถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นยอดนิยมแล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมก็อยากได้จริงๆนะสวยมากๆนะเหลี่ยมสันผิวพรรณตัวรถเนี่ยคมๆสวยๆนะการันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อนะคันนี้ คัดมาให้แล้วแล้วก็ประวัติศูนย์มีเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับสบายใจได้การ service การ maintenance เนี่ยค่อนข้างถึงเลยเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน โลนะครับเฉลี่ยปีนึงเนี่ยคันนี้วิ่งได้ประมาณแค่ประมาณ สองหมื่น โลเท่านั้นก็ถือว่าเป็นรถวิ่งใช้งานนะครับ นี่ครับดูตัวล้อแม็ก ล้อแม็กเนี่ยตัวรองท็อปเนี่ยจะได้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะครับเป็น two-tone ตัดเงาลายนี้เลยนะครับสวยมากๆนะแม็กแม็กตัวสภาพลายแม็กก็สวยนะไม่มีรอยขูดขีดนะสภาพดีมากนะครับผมตัวนี้ก็มาพร้อมกับยางดันลอป ยางดันลอปเนี่ยได้ยางเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย นะได้ยางปีใหม่ได้ไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะเพิ่งเปลี่ยนยางให้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาดูสภาพดอกยางยังลึกๆเหลือๆใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะครับ ด้านข้างของเขาก็ตกแต่งในส่วนของสเกิร์ตแบบนี้มาให้นะครับนี่สวยมากๆกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้ มือจับนะครับเป็นโครเมียมนะครับ ตัวกุญแจนะครับเป็นกุญแจ Smart Entry แบบนี้นะครับ นี่ให้ดูกุญแจ หน้าตาแบบนี้นะครับพกกุญแจไว้ที่ตัวแล้วก็ นะครับจากปุ่มนี้ปลดล็อกรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูรายละเอียดภายในนะครับ สำหรับคันนี้นะจะได้ภายในเป็นสี two-tone แบบนี้นะครับสำหรับโฉมปีสิบเก้าขึ้นไปนะครับ นี่คันนี้สี two-tone ก็จะสวยงามนะฮะ ดูสปอร์ตแล้วก็ดูอ่าสะอาดสะอ้านตานะครับปลอดโปร่งดีนะครับผม นี่ดูแผงประตูสภาพสวยๆเลยเป็นสีดำตัดกับสี two-tone แบบนี้นะครับ นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสปอนเมนอาร์ตอยู่ครบซีซิลิโคนแนวตรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับออโต้ ฝั่ง คนขับแล้วก็ผู้โดยสารแถวหน้านะครับผม นี่นะครับปรับพับกระจกไฟฟ้าได้ ซอกประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะหัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้เลย มาร์คสีแต้มสีอยู่แบบครบๆโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะการันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแล้วก็อย่างที่บอกรถเข้าสู่ทุกระยะนะครับ มาพร้อมกับ Econ Mode นะครับโหมดประหยัดน้ำมัน พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ Honda Lane Watch ให้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับมี Cruise Control นะครับตรงนี้ก็ปรับในส่วนของความเครื่องเสียงนะครับ ซ้ายมือก็เครื่องเสียงเช่นเดียวกันรับสายวางสายได้นะครับขออนุญาตเข้าไปนั่งด้านในเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูสำหรับตัวปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับนี่ นะครับเป็นเห็นแสงนะให้กล้องซูมนิดนึงโอเค นะครับอ่าลืมแจ้งปลายพวงมาลัยนะครับมี paddle shift ให้นะครับมีตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะครับ อ่าเหยียบเบรกแล้วก็ push start นี่ครับดูเลขไมล์เดินไมล์จอไมล์สวยมากๆนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีเสียงเพลงนิดนึงนะครับ อ่านะครับแล้วก็มาดูออปชันต่างๆนะครับมีกระจกตัดแสงออโต้ให้นะครับได้จอขนาดเจ็ดนิ้วพร้อมกล้องมองหลังนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยมีเส้นสายการระยะแบบนี้ให้นะครับเวลาหักพวงมาลัย นะครับก็มีเส้นสายการระยะแบบนี้ให้ นะแอร์ออโต้แบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับส่วนเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมกับ เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮให้แบบนี้เลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยสีเบจกับตัดกับสีดำ สีแผงแดชบอร์ดไม่มีซีดไม่มีจางนะครับสวยงามมากๆนะครับรถสวยไม่มีช้ำนะภายในเนี่ยสภาพสวยมากนะครับเป็นสีออก two-tone นะครับ ก็ดูสปอร์ตแล้วก็ให้อารมณ์แบบหรูหรามากๆเบาะหนังสีดำนะสภาพตึงๆแน่นๆนะครับเบาะเป็นทรงสปอร์ตนะครับโอบกระชับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ฝั่งคนขับก็เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะครับ นะครับสวยมากๆนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อปรึกษาเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิป add ไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ซอกประตูนะฮะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะหัวน็อตคมๆสวยๆ จุดปะสติกเกอร์ต่างๆหน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกาใดๆนะหัวน็อตคมๆสวยๆนะครับการันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อ ขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ ใครอยากดูรถตัวจริงนะครับเข้ามาดูได้นะครับที่เพชรยนต์เสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับเข้ามาดูรถเข้ามาลองขับได้นะครับ ประตูก็เปิดตรงนี้นะครับสำหรับประตูด้านหลังนะครับ นี่ นะครับภายในสวยมากนะครับเบาะหนังสีดำตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาด ได้ไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูรายละเอียดนะเพดานตัวรถนะครับเพดานเป็นสีครีมนะเป็นสี two-tone ก็จะดูไม่ทึบนะครับเวลานั่งนะครับเวลานั่งภายในก็ดูไม่ทึบก็ดูปลอดโปร่งนะครับ คันนี้ก็ติดฟิล์มให้แล้วนะครับเป็นฟิล์มของลามิน่านะถือว่าได้ฟิล์มเกรดดีด้วยนะครับ แผงประตูสภาพสวยนะครับนะไม่มีช้ำ นะดูที่วางแขนนะสวยๆแบบนี้เลยไม่มีช้ำนะครับนี่ เป็นหนังนะครับหุ้มหนังด้วยตะเข็บด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ ซอกประตูหลังขวาสภาพสวยนะหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ หัวน็อตคมๆสวยๆแบบนี้นะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจน ได้เดิมแน่นอนนะครับผมจะพาชมพาเช็คทุกจุดนะครับเหมือนพาทุกคนมาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์แล้วก็เช็ครายละเอียดทุกจุดนะครับเหมือนกับตอนที่เรารับรถเข้ามาเลยนะครับ ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วก็ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้น ได้ไปก็ใช้งานกันต่อยาวๆถือว่าคุ้มมากๆนะครับอย่างที่บอกคันนี้นะครับประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมเช็คศูนย์ตลอดพี่ๆได้ไปสบายใจแน่นอนนะฮะรถเข้าศูนย์ตลอดการ service งานมันนั้นเนี่ยค่อนข้างถึงๆเลยสำหรับคันนี้ นะด้านท้ายเนี่ยโลโก้สัญลักษณ์ iVTEC นะครับอยู่ครบ ไฟเบรกหลังขวาสภาพสวยใสไม่มีรอยแตกรอยร้าวโลโก้ ทุกตัวอักษรนะครับมาแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับสัญลักษณ์ เอช อาร์ วี ไฟเบรกซ้ายสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ด้านหลังเขาจะมีที่ปัดน้ำฝนกระจกไร้ฝ้ามาให้สปอยเลอร์หลังตรงนี้นะครับพร้อมไฟเบรกรุ่นที่สามแล้วก็เสาอากาศ shark fin แบบนี้หล่อๆมาให้เลยนะครับนี่เพดานด้านบน สีไม่มีซีดไม่มีจางนะสีเดิมโรงงาน นะครับเดี๋ยวมาเปิดด้านท้ายดู อ่ะ นี่ครับที่เก็บสัมภาระนะถือว่ากว้างขวางเลยนะครับนี่ อย่างที่บอกเป็นรถอเนกประสงค์นะครับน่าใช้มากๆนะครับพื้นที่ใช้สอยสามารถพับเบาะเพิ่มขึ้นได้นะครับเพื่อ เพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระนะครับนี่ดันตรงนี้นะครับแล้วก็ ผลักลงไปเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ดันแล้วก็ผลักลงไป นะครับแบบลาดแบบนี้เลยนะครับเวลาเก็บสัมภาระนะก็จะกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับพวกจักรยานเนี่ยก็สามารถเอาขึ้นรถไปได้เลยนะครับผม นี่ครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับด้านล่างด้านหลังนะครับสปอร์ตเมนอาร์ตอยู่ครบ น็อตฝาท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขูดขีดจากเครื่องมือช่างประแจใดๆนะครับดูรายละเอียดนะครับไม่มีการข้อมูลแน่นอนนะครับให้ดูทุกจุดทุกซอกทุกมุม นะครับเผื่อพี่คนไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมจะพาชมอย่างละเอียดนะครับ ให้สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับจากคลิปนี้นะครับผม ใครสนใจก็รีบจองเข้ามาก่อนที่จะติดจองนะครับด้านล่างก็สวยนะครับแห้งๆไม่มีรอยสนงสนิมได้ๆหรือว่าการโป๊ทำสีมานะครับผม หากพี่ๆคนนี้คนไหนนะครับดูคลิปนี้นะครับประกอบการตัดสินใจแล้วถูกใจรถคันนี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีไฟแนนซ์รองรับได้ทุกสถาบันการเงินนะครับรองรับได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรแนะนำปรึกษาเข้ามาก่อนนะครับพนักงานบริษัทนะครับผมหรือว่าข้าราชการนะครับ ค้าขายนะครับ ปรึกษากันก่อนได้นะครับนะอย่าเพิ่งคิดไปเองนะครับทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้นะครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะฝนตกนะครับก็จะมีน้ำสาดมาบ้างนะครับผมนะ นี่นะครับแผงประตูสภาพสวยมากไม่มีช้ำ นะรถก็ใช้งานตามปกติเข้าศูนย์ตลอดนะครับ maintenance ถึงถึง service แน่นๆนะครับสบายใจได้เข้าศูนย์ตลอดนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน นะฮะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ การ service การ maintenance ตัวรถเนี่ยค่อนข้างถึงเลยนะครับเพชรยนต์ของเราคัดรถสวยมาให้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมคัดมาให้ก่อนนำมาถ่ายรีวิวลงช่องว่าคันนี้สวยจริงนะครับผม นะประสบการณ์ดูรถมือสองเนี่ยผมมีแน่นอนนะครับ การดูรถเนี่ยคันนี้คัดมาให้แล้วนะครับ ต้องเดิมต้องสวยนะครับ ถึงเอามาลงช่อง นะดูซอกประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะฮะคมๆแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย หัวน็อตสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ประตูเนี่ย เช็คเพื่อที่จะได้รู้ว่าเนี่ยประตูได้มีการเปลี่ยนการถอดเอาไปทำสีหรือว่าอุบัติเหตุหนักมาหรือเปล่านะครับ นี่ดูหัวน็อตนะครับ ตรงประตู แห้งๆแบบนี้เลย แต่ว่าต้องขออภัยด้วยบางทีรถสีดำเนี่ยมันเห็นยากนิดนึง นะครับ นี่นะฮะหัวน็อตคมๆ พวก label สติกเกอร์ตัวรถหน้าสนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกา นะถือว่าเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าสนใจมากๆกับ Honda HR-V นะครับ คันนี้ก็ได้เป็นตัวรองท็อปถือว่าออปชันเนี่ยจัดให้มาค่อนข้างดีนะ ถึงจะไม่ใช่ตัวท็อปก็เถอะนะ แต่ผมว่าออปชันเนี่ยจัดมาให้ถือว่ากำลังพอใช้เลยนะครับ กับตัว HR-V คันนี้นะ เดี๋ยวถัดมานะ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันบ้างนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร เป็นเครื่องยนต์น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยผ่านการติดก๊าซมานะครับห้องเครื่อง นะดูรายละเอียดนะฮะนี่ใสๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้ม พวกจุด mark สีแต้มสีต่างๆ จากทางงานทางโรงงานอยู่ครบถ้วน แท่งเครื่องทางแท่นเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ นี่พวกประเก็นยางต่างๆ จุดน็อตนะครับของห้องเครื่องนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะฮะ ส่วนเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกแบตเตอรี่หรือว่าของเหลวต่างๆเนี่ยทางทีม service ของเราเนี่ยดูแลให้ก่อนปล่อยอยู่แล้วนะครับพี่ๆสบายใจได้ ของที่ร้านเราขายรถปรับสภาพพร้อมใช้นะครับ นี่ครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับผม นี่ นะครับฝากระโปรงนะฮะรูระบายความร้อนคมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สติกเกอร์มอกแน่สนิทเรียบเนียนนะไม่มีรอยแกะเกานะครับ แล้วก็รูกลมๆคมๆของฝากระโปรงนะคมๆไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว น็อตไม่แกะน็อตไม่เคยขยับฝากระโปรงไม่เคยถอดทำสี นะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยดูได้เลยครับ สังเกตจุดหัวน็อตนะครับ ของตัวด้านแก้ม หัวน็อตจะไม่เคยถูกขยับ จะไม่เคยถูกแกะ หรือว่าจะไม่เคยถูกพวกประแจขันนะครับนี่ คือได้เดิมหมดนะครับรถไม่เคยผ่านการอุบัติเหตุหนัก นะอย่างที่บอกไปนะครับ ต้นคลิปว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผมไม่เคยพลาดการเข้าศูนย์ที่พี่ได้ไปเนี่ยสบายใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราตรวจสอบที่มาที่ไปของตัวรถได้ชัดเจน มันมีประวัติอยู่ที่ศูนย์ มีการ service การ maintenance อยู่ที่ศูนย์อยู่แล้วนะครับ รับรองซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวัง แล้วก็ที่ร้านเรามีบริการหลังการขายให้นะครับ ผมรับประกันนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ด้วยร้านเรานะครับ เป็นที่ของตัวเองนะครับ ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่เช่านะครับ เป็นที่ของตัวเองเลยนะครับ ตรงนี้เป็นสาขาสองตั้งอยู่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับ ใครอยากดูรถตัวจริงคันนี้ เรียนเชิญเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก add ไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ อ่ายังมีสาขาหนึ่งอีกนะครับผมมีสองที่นะครับเป็นที่ของตัวเองหมดไม่ได้เป็นเป็นพื้นที่เช่า ซื้อไปแล้วนะครับ ถ้ามีบริการหลังการขายสามารถกลับมาที่ร้านได้เลยนะครับ ร้านเราไม่ยกหนีไปไหนแน่นอน ไม่เหมือนอย่างที่เป็นข่าวหลาย ๆ ที่นะครับอ่าต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้นะขอตัวลาไปก่อนกับเจ้าตัว Honda HR-V หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ เป็นตัวรองท็อปปี สองพันสิบเก้า ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ